เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันบวรวันนี้กลุ่มสีส้มมาช่วยกันเปิดขวดเป็นขวดน้ำอัดลมที่เป็นกองใหญ่ มีทั้งสีส้มและก็สีเขียวนะคะ แล้วก็สีดำ เนื่องจากวิกฤตโควิดค่ะ ทำให้สินค้าขายไม่ออกหมดอายุ ทางบริษัทก็ได้นำน้ำอัดลมที่หมดอายุมาบริจาคให้กับหมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะ นำสิ่งที่ ไม่มีค่าแล้ว เพราะว่าเป็นขยะแล้ว หมดอายุแล้วไม่สามารถนำไปขายได้ เอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้อีกครั้งค่ะ กองใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่า พวกเราก็มาช่วยงานกันตั้งหลายครั้งแล้วค่ะ ก็คือพวกเรา ช่วยกันเปิดนะคะ แล้วก็นำน้ำหวานที่อยู่ในขวด จะเอาไปทำเป็นประโยชน์ต่อไปเพื่อใช้ในการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ มีน้ำสีส้มด้วย ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็น้ำสีดำ เทน้ำหวาน ใส่ในถังค่ะ เพื่อจะ ใช้ในกระบวนการ ในการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ อาจจะไปทำเป็นในการหมัก สำหรับขวดก็สามารถนำเอาไปขายได้ต่อไปนะคะ อ๋อ เอาไปทำแพรก็ได้นะคะ เป็นทุ่น หลวงพ่อคะ
ข้าวครับ
หลวงพ่อคะนมัสการนะคะ
เพราะมันชอบอิน วัดเถอะ
อ่ะอยากทราบข้อมูลนี้ค่ะ หลวงพ่อ
ข้อมูลยังไง
ข้อมูลที่ทำไมน้ำอัดลมมันมาบ้านเราเนี่ยค่ะ
อ๋อมันไอคือเขา เขาเขารู้ว่าเราทำปุ๋ยแล้วน้ำอัดลมมันก็เสื่อมเขาก็ต้องทิ้งทีนี้เขาก็อยากให้มันเป็นประโยชน์เป็นคุณ
อ๋อ ค่ะ ก็เลย
เขาคงจะรู้ว่าเรามันบุญนิยมอ่ะ
ค่ะ
มันรู้จักการแปลสภาพของน้ำหวานให้เป็นประโยชน์
เราจะหมักเป็นจุลินทรีย์เหรอคะ
แสดงว่ามันจะต้องเชื่อม อ่า มีการเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับน้ำหวานทำให้เป็นประโยชน์
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ดีนะคะ เขาติดต่อมาทำให้
นี่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ของมีค่ากลายเป็นประโยชน์ได้นะคะ
เขาติดต่อมาเลย
ตอนนี้หลวงพ่อก็เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มสีส้ม
พอดี
ก็ได้ช่วยด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ บริษัทน้ำอัดลมในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ท่านเห็นว่าสิ่งที่มันหมดอายุแล้วทางหมู่บ้านของเราได้ทำให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ ก็ให้เห็นบรรยากาศการทำงานในเช้านี้นะคะ
เอ่อที่บ้านราชก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารเนาะ ฉะนั้นก็ช่วงนี้เป็นวันโฮมแฮง วันโฮมแฮงวันจันทร์ก็ได้มาร่วมทุกวันจันทร์ หลังจากนั้นก็อยู่อุทยาน
อารมณ์ก็สบายสบายไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้พวกเราพวกเรามาทำงานตั้งแต่กี่โมงคะ
หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งประมาณนั้นนะฮะหกโมงครึ่งรวมพลกัน
อ่า
แล้วก็ได้ได้เนื้อได้หนังดี พอสมควร แต่ไม่เป้าหมายยังไม่จบยังเหลืออีกกองนึง <laughs> น้ำอัดลม มี ส่วนผสมของ โซเดียม โซดา แล้วก็กรด acetic acid แล้วก็มีสารกันบูดด้วย กินแล้วกัดกระเพาะแน่นอน <laughs> เรามาทำจุลินทรีย์ เรามาทำประโยชน์ ของที่มันหมดอายุแล้วครับผม
บริษัทเป๊ปซี่เขา เขาบริหารจัดการไม่ทันนะมันก็เลยหมดอายุนะน้ำอัดลมที่มันหมดอายุก็แปลว่ามันหมดความซ่า แต่พอมันหมดความซ่าสิ่งที่มันเหลือมันเหลือความหวาน ซึ่งตรงนี้มันก็คล้ายๆกากน้ำตาลที่เราเอามาใช้งานในการขยายเชื้อจุลินทรีย์อะไรพวกเนี้ย ทีนี้ก็เลยลองถามผู้รู้ศึกษาใน Google เฮ้ยมันเป็นหัวเชื้อได้อะไรทำนองนี้ไงเพราะฉะนั้นของที่เขาทิ้งเป็นภาระให้กับโลกเราก็ไปเอาภาระให้กับโลกตรงนั้นน่ะมาทำให้มันเกิดประโยชน์ซะเอาแรงต้านเป็นแรงส่งว่างั้นเถอะนะก็เลยเรามีจุลินทรีย์อยู่ที่มันพร้อมที่จะกินพวกนี้เป็นอาหารอะไรลักษณะนี้ไงนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความรู้เพิ่มหนึ่งเรื่องก็คือว่าพวกจุลินทรีย์หรือสัตว์ที่ไม่ค่อยฉลาดเนี่ยมันกินของหวาน
เอาไปไหนล่ะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเรากินของหวานเอ๊ะภูมิเราก็เท่าจุลินทรีย์นี่หว่าอะไรลักษณะนี้ นั้นตรงนี้พอเรามาขยายเชื้อเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยอย่างตอนนี้เราที่แก้ปัญหาได้เป็นรูปธรรมก็คือกลิ่นความเหม็นของโรงงานเต้าหู้เราเนี่ยโรงงานขนมจีนโรงงานก๋วยเตี๋ยวเรากลิ่นจะแรงมากเราก็ใช้จุลินทรีย์ที่เราได้มานี่แหละแล้วก็ใช้น้ำหวานตรงนี้เป็นหัวอาหารในการที่กำจัดกลิ่นอะไรพวกนี้ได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 ้อย่างสนิทว่างั้นเถอะ เนี่ยเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสเท่านั้นเอง
เขาเอามาบริจาคกี่ตันคะท่าน
เอามาบริจาคเดี๋ยวนะหนึ่งสอง สาม สี่เที่ยวรถหกล้ออ่ะนะก็เป็น น่าจะเป็นหมื่นลิตรนั่นแหละเพราะว่าในห้องนู้นอาตมาเอาก็หมักไว้แล้วจะไปดูไหมจะพาไปดูที่มันเป็นขวดเป็นหมักเป็นอะไรไว้แล้วนั่นแหละก็จะมีส่วนหนึ่งแล้วก็กระจายอยู่ตามจุดต่างๆอีก เอาไว้ให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์กัน
สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ นำน้ำอัดลมที่พวกเราช่วยกันเทแล้วมาใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ จะเห็นนะคะว่ามีถังใบใหญ่ๆหลายถังทีเดียวค่ะ
เนี่ยพอดีพื้นที่ลงสีเป็นพื้นที่ที่สูงน้ำท่วมไม่ถึงว่างั้นเถอะ เราก็เลยเราก็เลยไปขอใช้พื้นที่อันนี้กับทางที่เขาคนที่เขาดูแลอยู่เขาก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เนี่ยเราก็เอาน้ำหวานเนี่ยมาใส่ถังพวกเนี้ย นะในห้องนี้ก็ประมาณหมื่นลิตรได้แล้วล่ะนะก็คือพอเราได้น้ำหวานมาเสร็จเพิ่งเราก็มีหัวเชื้อจุลินทรีย์นะเราก็เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์มาเติมพอหัวเชื้อจุลินทรีย์มาเติมมันก็กลายเป็นจุลินทรีย์ให้เราได้ใช้ประโยชน์ นะใช้ในงานกสิกรรมใช้ในงานดับกลิ่นใช้ในงานที่จะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับจุลินทรีย์เอาไปหมักปุ๋ยหมักอะไรก็ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราเอาวิกฤตที่เขามีมาทำเป็นโอกาสให้กับมวลมนุษยชาติว่างั้นเถอะ
หลังจากที่ช่วยกันมาตั้งแต่เช้านะคะ ประมาณหกโมงครึ่ง ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว ก็ถึงช่วงเวลาที่จะเก็บงานแล้วนะคะ พวกเราทำเวลาได้ดีมากนะคะ ตอนนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ เพื่อทำห้าสอ ก็เป็นวัฒนธรรมของชาวบวรราชธานีอโศกนะคะ ที่มาโฮมแฮงกันในทุกวันจันทร์วันนี้ดิฉันได้ติดตาม คุ้มตะวันตกนะคะ เป็นสีส้ม ตะวันตกไม่ตกภพ ซึ่งวันนี้มาทำภารกิจ ช่วยกัน เปิดฝาขวดน้ำอัดลมขวดเปิดฝาขวดน้ำอัดลม แล้วก็ บรรจุน้ำเพื่อจะทำเป็นน้ำหมักต่อไปนะคะนำไปใช้ในทางการกสิกรรมไร้สารพิษค่ะ ทำงานการเบิกบานตลอดเลยนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ สังคมบวรราชธานีอโศกของเรา หลังจากนี้แล้วเราก็จะไปสรุปงานกันนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามบรรยากาศการสรุปงานกันค่ะ
เอาไปล้างสักหน่อยนึงแล้วก็คว่ำไหม จบ
หลังจากที่เก็บกวาดทำความสะอาดสถานที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของการสรุปงานกันนะคะ ซึ่งในกิจกรรมวันบวรนี้ นอกจากที่คนแต่ละคุ้มต่างๆจะมารวมพลังกันเพื่อพัฒนาชุมชนแล้ว ก็เป็นการมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน โดยการลงสนามเดินมรรคองค์แปดในกิจการงานต่างๆ ที่ได้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะคะ บวรราชธานีอโศกมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วก็เนื่องจากกิจกรรมวันบวรนี้แหละค่ะ ที่ทั้งท่านสมณะและก็ญาติโยมเอาภาระร่วมกันนะคะ รวมทั้งเด็กๆนักเรียนด้วยค่ะ เช้านี้ตอนนี้ก็ใกล้จะเก้าโมงแล้วนะคะ กิจกรรมต่างๆก็ยังดำเนินกันไปอยู่นะคะ เป็นการสรุปค่ะ
เอ่อ ก็เสียงดังไปนิดนึงขอโทษนะครับเผื่ออะไร
จะได้ประโยชน์จาก
รบกวนอะไรประมาณนี้
การมีภาษาร่วมกัน
อ่า
แล้วก็นำมาวิเคราะห์วิจัยแบ่งปันให้
นี้พอดี น้ำอัดลมนะครับพอดีก่อนที่จะมาอยู่รอบนี้ผมกลับออกไปขายน้ำอัดลมโบราณมา
ได้รับความรู้ร่วมกันในเรื่องของทางโลกและก็ ทางการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
บ๊วยมะนาวโคลาราสีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ลิ้นจี่องุ่น
สำหรับเช้านี้ ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะอีกสักครู่ก็จะไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
ขายอย่างมันเลยขายอย่างสนุกครับ เป็นน้ำอัดลมโบราณที่มีจรวดมีจะมีจรวดเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นน้ำอัดลมโบราณ
ในวันนี้พลังสามัคคีของคุ้ม
ขาย ก็มีคนหลายคนก็บอกว่า
ตะวันตกไม่ตกภพก็สิ้นสุดลงค่ะณตรงนี้โรงสีบุญคุณข้าว
อาชีพขายน้ำเนี่ยบอกว่า ขาย แก้วหนึ่งเททิ้งแก้วหนึ่งก็ยังมีกำไรอะไรประมาณนี้
ซึ่ง แบ่งพื้นที่ ให้มีการหมักจุลินทรีย์จากน้ำอัดลมด้วยนะคะ
ถ้าอยู่ข้างนอกนะแต่เราก็ขายถูกๆ
ปุ๋ยน้ำหวานก็ทิ้งเพราะปกติแล้ววิธีบริหารจัดการเขาก็คือเขาก็ต้องเอาไปดั้มทิ้งในจุดที่มันไม่ควรดั้มนึกออกไหมมันก็จะเป็นปัญหาให้กับโลกโลกนี้อีก
ดำทั้งขวดเลยเหรอคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิกฤตเขาทิ้งเขาอะไรถ้าเราเป็นเอามาทำประโยชน์ได้ก็ทำทำนองนี้นะมันก็เป็นความลงตัวของมันโดย
แล้วธรรมะจัดสรรเลยเนาะเจ้าของที่ว่าเป็นผู้จัดการ
โดยที่เรา แล้วผู้จัดการคนนี้เขาก็อยู่สายเกษตรพอเขาอยู่สายเกษตรเขาก็ได้ทดลองทำเหมือนกันแล้วมันก็ใช้ได้แล้วเขาบอกว่าเขามีปริมาณมากแล้วเขาก็รู้จักวัดเราเป็นอย่างดีก็น่าจะทำประโยชน์ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็อาตมาก็บอกญาติโยมในกลุ่มนี้เลยแล้วกันว่าจุลินทรีย์ที่หมักพร้อมใช้งานแล้วอยู่ที่สวนสองโพธิ์ใครอยากได้เท่าไหร่ไปเอา นะอยู่หลังอาสนะสงฆ์ใครอยากได้เท่าไหร่ไปเอาน้ำหมักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วจะเป็นจุลินทรีย์ที่เขาเรียกไมโครเทค ก็จะเขียนชื่อว่าไมโครเทคถ้าจะไปราดต้นไม้ก็หนึ่งต่อสองร้อยถ้าจะเอาไปหมักปุ๋ยก็มีจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งอาตมาตั้งชื่อว่าจุลินทรีย์นิวตรอน จุลินทรีย์นิวตรอนก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เอาจาวปลวกมาย่อยทุกอย่างเอาไมโครเทคมาย่อยทุกอย่างที่สำคัญจุลินทรีย์นิวตรอนมีประธานก็คือฉี่พ่อท่าน นาตมาฉี่พ่อท่านสมณโพธิลักษณ์มาหมักแล้วก็เอาใส่ไปเลยตั้งชื่อว่านิวตรอน นิวตรอนความเป็นกลางในที่นี้ถ้าเป็นสายเทวะหรือสายฤาษีเนี่ยความเป็นกลางของเขาก็คือนอน ไม่ทำอะไร แต่นิวตรอนของศาสนาพุทธเป็นนิวตรอนทางวิทยาศาสตร์สามารถมีปฏิกิริยาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ